ไม่ได้ขอให้เธอไปเกลียดเขา ไม่ได้ขอให้เธอมารักฉัน ไม่ขออะไรทั้งนั้น เธอจะรักแต่เขาก็รักไป แต่วันนี้ว่าใจเธอมีแผล และเขาไม่แค่ไม่สนใจ รอยช้ำที่หน้าและหัวใจ จะไม่ถามสักนิดว่าใครทำ แต่ช่วยกลับมาเอาน้ำตามาซบที่ไหล่ฉัน ให้เป็นหน้าที่ของฉัน ที่จะทำให้เธอหายดี บาดแผลที่เขาทำไว้ รักษาที่ฉันได้ฟรี ผิดถูกช่างมันตอนนี้ หายดีเมื่อไรค่อยว่ากัน อาจไม่ใช่เขา แต่ช่วยให้เธอหายเศร้าเหมือนกัน เมื่อตัวจริงอย่างเขาทำเธอให้ต้องร้าวราน ตัวสำรองอย่างฉันขอดูแล ไม่ต้องคิดว่าเธอมาหลอกฉัน ไม่ต้องคิดว่ามันจะไม่แฟร์ ใจฉันนะเธอไม่ต้องแคร์ เรื่องนี้ฉันบริสุทธิ์ใจ แต่วันนี้ว่าใจเธอมีแผล และเขาไม่แค่เขาทิ้งไป รอยช้ำที่หน้าและหัวใจ จะไม่ถามสักนิดว่าใครทำ แต่ช่วยกลับมาเอาน้ำตามาซบที่ไหล่ฉัน ให้เป็นหน้าที่ของฉัน ที่จะทำให้เธอหายดี บาดแผลที่เขาทำไว้ รักษาที่ฉันได้ฟรี ผิดถูกช่างมันตอนนี้ หายดีเมื่อไรค่อยว่ากัน อาจไม่ใช่เขา แต่ช่วยให้เธอหายเศร้าเหมือนกัน เมื่อตัวจริงอย่างเขาทำเธอให้ต้องร้าวราน ตัวสำรองอย่างฉันขอดูแล บาดแผลที่เขาทำไว้ รักษาที่ฉันได้ฟรี ผิดถูกช่างมันตอนนี้ หายดีเมื่อไรค่อยว่ากัน อาจไม่ใช่เขา แต่ช่วยให้เธอหายเศร้าเหมือนกัน เมื่อตัวจริงอย่างเขาทำเธอให้ต้องร้าวราน ตัวสำรองอย่างฉันขอดูแล